ผู้ว่าจ้างไม่มีสิทธิ์จะมาโทรตามน้องตื่นมาแก้งานตอน 4-5 ทุ่มรับสายทุก 6 โมงเช้าเพื่อรายงานผลการทำงานแบบนี้อันนี้ทำไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นนั้น
Fastwork Podcast.
FAST LAW กฎหมายย่อยง่ายสำหรับฟรีแลนซ์และผู้ประกอบการ พบกับผมนะครับทนายโจกับรายการ FAST LAW นะครับผม EP นี้ก็เป็น EP แรกผมทนายก็ถือเป็นฟรีแลนซ์คนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆที่เป็นฟรีแลนซ์ที่เรารู้จักกันโดยเนื้องานอื่นค่อนข้างเยอะทีนี้ น้องๆเนี่ยพอไปทำงานก็จะเจอปัญหาผมก็เคยเจอปัญหาว่าทำงานแล้วมีปัญหากับผู้ว่าจ้างน้องจะถามเอ๊ะสมมติผมมีปัญหานี้ครับกับผู้ว่าจ้างผมจะฟ้องเขาได้ไหมครับพี่ผมจะทำอะไรได้บ้างมีกฎหมายอะไรที่มันแบบปกป้องผมได้อะไรประมาณนี้ก็ถ้าคุณจะฟ้องผู้ว่าจ้างที่ผิดสัญญาคุณเนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันจะเรียกสัญญาระหว่างฟรีแลนซ์กับผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาจ้างทำของสัญญาจ้างทำของตามกฎหมายเนี่ยถ้าเอาง่ายๆเนี่ยมันก็คือสัญญาที่ผู้ว่าจ้างมาจ้างให้คุณทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งทำเสร็จก็ตอบแทนเป็นค่าจ้างกันไปเน้นผลสำเร็จของงานเป็นหลักสิทธิหน้าที่ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเนี่ยมันก็เป็นแค่สิทธิตามสัญญาคือทำงานเสร็จส่งมอบงานจ่ายค่าตอบแทนไม่ได้มีสถานะกันไปถึงขั้นว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเป็นนายจ้างของผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างไม่มีสิทธิ์จะมาโทรตามน้องตื่นมาแก้งานตอน 4-5 ทุ่มรับสายทุก 6 โมงเช้าเพื่อรายงานผลการทำงานแบบนี้อันนี้ทำไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ทำความเข้าใจก่อนว่าสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายของคุณคืออะไรสัญญาที่คุณทำกับเขาคือสัญญาอะไรอย่างที่ผมบอกไปมันคือสัญญาจ้างทำของนะอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่2คือความเป็นนายจ้างลูกจ้างมันมีหรือไม่มีอันนี้ประเด็นที่2ที่อยากให้เข้าใจกันก่อนเบื้องต้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นจะไปฟ้องร้องจะไปเรียกร้องอะไรกับเขาเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ได้ฟังกันใน EP ต่อๆไปติดตามรายการ FAST LAW นะผมได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Fastwork Podcast สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ